ในปี 2020 Flash Player หยุดให้บริการนะครับทำให้เว็บไซต์บางตัวไม่สามารถแสดงผล Flash ได้ เหล่านี้เรามีเทคนิคแนะนำง่ายๆ ไปดูกันเลยครับว่าทำอย่างไร สวัสดีครับ ผมพันตำรวจโท Natarapon ทรงไทยนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคง่ายๆในการให้เว็บไซต์กลับมาใช้งาน Flash Player ได้เหมือนเดิมนะครับ วิธีการเป็นอย่างไรไปดูกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่เบราว์เซอร์ของ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Flash Player for Web 2021 นี่นะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับ ในตัวนี้นะครับ Flash Player for Web Update 2021 นี้นะครับ เราคลิกไปเลยนะครับ เมื่อเข้าไปนะครับ จะปรากฏหน้าต่างให้เราดาวน์โหลด ส่วนขยายสำหรับ Chrome นะครับ ให้เราทำการคลิกที่ Add to Chrome นะครับ เพื่อทำการติดตั้งส่วนขยายสำหรับ Chrome เมื่อติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ให้เรามาตรวจสอบที่ส่วนขยายตรงนี้นะครับ แล้วเราปักหมุดไว้ก็จะแสดงอยู่ด้านบนนะครับ ถ้าขึ้นสถานะสีฟ้าแบบนี้แสดงว่า Flash Player 2021 พร้อมทำงานในเว็บไซต์ของ Chrome นี้แล้วนะครับ เรามาตรวจสอบกันเลยว่า เว็บไซต์ที่สร้างจาก Flash จะสามารถทำงานได้ไหมหลังจากเราติดตั้งส่วนขยาย Chrome แล้วนะครับ กด refresh เห็นไหมครับ วิดีโอจากเว็บไซต์นี้ที่สร้างจาก Flash Player ก็สามารถเล่นรายการ Flash ต่างๆ ได้เหมือนเดิมนะครับ อย่างเว็บไซต์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ในส่วนของเว็บ Police นะครับ ซึ่งบางส่วนสร้างจาก Adobe Flash Player นะครับ เราก็มาดูว่ามันสามารถทำงานได้เหมือนเดิมแล้วหรือเปล่านะครับ โดยกด refresh ก็จะเห็นว่าในส่วนที่ Flash สร้างขึ้นมาก็กลับมาทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ลองนำไปปรับใช้กันดู ในส่วนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ